อ่าวันนี้ผมมาเพื่อแก้แค้นแทนเพื่อนเพื่อนไก่โต้งครับ
อ่า ยังไม่หมดครับ
ฮะ
สองสองกับสามสามก็ไปไปเปลี่ยนลูกที่ไม่แม่เหล็กมาครับ
ขอเหรอ อู้
<laughs> งานนี้หวานเจี๊ยบ
ไปเปลี่ยน
เหมือนจะปั่นไม่ลงครับวันนี้เขากากเกินครับ
เฮ้ยตอนนี้ยังไงฮะ
ฆ่าฉันฆ่าฉันได้ตาย
สวัสดีครับอยู่ช่อง อี คิว
เดี๋ยวบอล
FamilyFun
โอเคสวัสดีครับเด็กๆอ่าก็คือตอนแรกพ่อจะเก็บแล้วคลิปล่าสุดที่เราถ่ายไปก็คือคลิปอะไรครับ
สวัสดีครับ คลิปเอ่อบอก main cube นะครับ
อ่ากำลังจะเก็บแล้วพ่อไปอ่านเจอคอมเมนต์
ยังไง
เพื่อนบอกว่าอยากให้ อี คิว แข่งกับเลบอนมั่งที่ทำเหมือนไก่โต้ง
อ๋อ โอเค
อ่าก็เลยวันนี้ก็เลยให้ อี คิว กับเลบอนแข่งกันด้วยการใช้
อ่า
main cube นี่
โอเคครับ
ของตัวเองนะครับสองคูณสอง สามคูณสามแล้วก็มีพีระมิด
พีระมิดแล้วก็จะแถม clock มา
อ่าแล้วก็มี skew ด้วยนะครับ
นาฬิกา ใช่ครับอ่าวันนี้ผมมาเพื่อแก้แค้นแทนเพื่อนเพื่อนไก่โต้งนะครับอ่า
อ่า อ่าเพื่อนซีเราว่างั้น
อ่าใช่
อยากให้ คิว ใช้ skew อ่ะเป็นลูกที่ไม่มีแม่เหล็กครับ
หือ
พีระมิดครับ อี คิว
โอ้ย
ไปใช้อันที่ไม่มีแม่เหล็กครับ
โอ้ ยจะไม่หอย
ไปหยิบมาครับ
อยู่ข้างบน
งานนี้หวานเจี๊ยบ
โหรูบิกมันก็ไม่ค่อยมั่นคงด้วย
อ่าโอเคครับยังไม่หมดครับ
ฮะ
สองสองกับสามสามก็ไปไปเปลี่ยนลูกที่ไม่แม่เหล็กมาครับ
ขอเหรอ อู้ อู้
ไปเปลี่ยน
หวานเจี๊ยบ
ไม่อันนี้ไม่มีแม่เหล็กนะ
อ่าโอเค อาร์ เอส ได้ครับ
เพราะรูบิกเล่นใต้น้ำ
สรุปเลบอนจะใช้ main cube ของตัวเองแบบเป๊ะๆเลยนะ
อ่า
ส่วนนี้คิวจะใช้
อะไรก็ไม่รู้
<laughs> รูบิกไม่มีแม่เหล็ก
อ่ะ
อ่ารูบิกไม่มีอะไรทั้งหมดอ่ะมีอะไรบ้างดูสิ
นะครับ
ก็จะมีอันนี้เป็นสองคูณสองเล่นใต้น้ำมาแล้วนะครับบอกเลย
อ่า
แล้วก็สามคูณสามนี้ดีหน่อย อาร์ เอส อ่ะก็
อ่าโอเคครับ
ลื่นๆอันนี้ก็สามคูณสามที่เล่นใต้น้ำเหมือนกันแล้วก็อันนี้เป็นของฉี่ยี่นะแต่ว่า
ที่มันมีเหมือนมันเหมือนมีแม่เหล็กแต่มันไม่มี
มันไม่มีไม่มันไม่มีมันไม่มีโอเคครับแล้วก็คล็อก
โอเคครับแล้วก็ skew
อ่ะสกิลที่
อ่าเพราะ skew เลบอนเพิ่งเล่นเป็นนะก็ต้องต่อเลยนะอ่าพร้อมจะแข่งหรือยังครับ
ใช่ พร้อมแล้วครับอย่างแรกก็ต้องสลับ
ความมั่นใจเป็นไงครับ
ตอนนี้หัวใจตกตกไปอยู่ตรงตะปุ่มแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยมั่นใจ
อ้าวแต่เขาใช้ไม่มีแม่เหล็กนะ
ก็อ่อนเจี๊ยบครับ
ขวัญเจี๊ยบโอเคครับพี่ครับเป็นไงครับยังมั่นใจอยู่ไหม
<laughs> อะไรกันเนี่ย โหตอนแรกความมั่นใจแบบโอ้โหเต็มร้อยแต่ตอนนี้แบบนิดเดียวครับนิดเดียว
เตรียมพร้อมครับสลับลูกครับ
อ่ะอย่างแรก อ่ะเดี๋ยวสลับการทำเด็ก
สลับกันทำครับ
A few moments later.
อ่า scramble เรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับ
แผนของคุณเป็นไงครับวันนี้
แผนผมคือแบบจะพยายามดูลูกให้น้อยที่สุดทุกคนแบบไม่งั้นแบบมันจะกินเวลาแล้วก็เพราะตอนนี้เราเสียเปรียบเขาอยู่ไงเรื่องแบบเรื่องรูบิกเรื่องอะไรอย่างนี้ต้องพยายามตั้งสมาธิมากที่สุดอย่าไปสนใจเขา
โอเคเพราะเขาชอบปั่นใช่ไหม
ใช่เขาชอบปัด
แผนของคุณคืออะไรครับ
มันปิดหัวเดี๋ยวไม่อยู่
<laughs> หัวมาอยู่
คือผมแก้เรียวๆปกติเลยครับ
อ่า
แล้วผมจะปั่นๆครับถ้า
สไตล์ปั่นคือปั่นประสาทเขาใช่ไหม
ขึ้นว่า
อืม คือจริงๆอะสูตรของผมนะครับทุกคนคือ ผมเนี่ยจะบอกวิธีการทำไปด้วยนะ
ไม่
แล้วก็แก้ปกติเลยนะ
คือพูดไปด้วยภาคไปด้วยให้เขาเสียสมาธิ
อืม
โอ้สองคูณสองสามคูณสามพีระมิดแล้วก็ skill แล้วก็ clock นะครับ
ใช่ครับ
คอล็อกคอล็อกอย่าพูดคอกนะ
โอเค สามสองหนึ่งเริ่ม
Go.
โอเคครับมาดูสองคูณสองครับ
ตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะทำคลอสอยู่นะครับ
โอเคครับสไตล์ปั่นครับบอกพวกเราสู้ว่าถึงไหนครับไม่รู้ถึงจริงถึงปลอมนะแต่ว่าบอกไว้ก่อนนะอ้าว อี คิว เสร็จแล้วครับอ่าเลบอนตามมาครับอ่าครับสามคูณสามของ อี คิว เป็นแกน อาร์ เอส นะครับของเลบอนเป็นอะไร
มันกดดันมากเลยเหมือนแข่งกับพี่ทามี่อ่ะแบบ
เฮ้ย
แบบ
ต้องมีความตื่นเต้นแล้วไปแข่งจริงจะตื่นเต้นกว่านี้ครับ
อุ้ยตื่นเต้นจริง
อ่า อี คิว ใช้รูบิกที่ไม่มีแม่เหล็กแต่ใช้ อาร์ เอส นี่คือคุณภาพดีมากนะครับ
เดี๋ยวผมต่อให้เลยผมได้ เอฟ แอล แค่สองอันเองตอนเนี้ย
อ๋อมีการปั่นกลับครับเลบอนโดนปั่นกลับบอกจะปั่นเขาแต่ตัวเองไม่ปั่นครับ
โอ้ย โอ้ย
ตอนนี้เหมือนจะเข้าสู่เกมเขาครับ
โอ้ย
โอ๊ยทำไมมัน
โอ้ยเพิ่งจันเพิ่งจันสองเสร็จเอง
มือมันอ่อนแรงอ่ะ
โอ้ย
อ่า อี คิว ครับ
โอ้ยทำสุดผิดทำสุดผิดโอ้ย
มีหลอกครับ อี คิว มีหลอกครับอ่าครับ
เฮ้ยโดนบิดมุมวะ
อ่ามีบิดมุมมา
เองมันผิดเอง
ไอ้นี่ปั่นว่ะโอ
อ่าครับเลบอนตามอยู่นิดนึงครับต้องเร่งแล้วครับเลบอนตอนนี้เอาครับ
้
อี คิว เริ่มปวดมือครับรูบิกไม่มีแม่เหล็กครับส่วนเลบอนนี่มาด้วยแกนสามหกลูกที่ถนัดที่สุดครับมาดูกันครับว่าใครจะชนะ
ไม่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่แกนสามห้าหกอันนี้เป็น
จียี่เหรอ
ลูกรองใช่ครับ
อ๋อโอเคมาดูครับ อี คิว เหมือนจะแบบมือจะไม่สัมพันธ์เท่าไหร่ครับ
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
อ่าครับเลบอนมาครับ
มือแข็งเลยอ่ะ
มือแข็งครับเลบอนมือเลยครับ
ตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะทำเหลืองเต็มอยู่นะครับตอนนี้ก็
ฮะ
อ่ามี
เหลืองเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
อ้า
โอ้โห
วเอาละครับ
จริงวะเนี่ย
ทุกคนแล้วก็ได้สูตรให้เฮดเพิ่มที่
โอ้ยผมผมมือแข็ง
อ้าวเลบอนไปแล้วครับเอาละครับ
ผมมือแข็งผมเล่นไม่ไหวแล้ว
ที่พี่จิ๋วพี่ที่พี่จิ๋วเขาสอนมานะ
อ้าวเลบอน อีคิวก็ตามมาไม่เกินห้าวิครับอ่ามาดูพีระมิดครับ
ตอนนี้ผมก็ จะแก้พีระมิดนะครับทุกคน
อ่าพีระมิดของเลบอนนะครับ
แล้วผมก็กำลังจะทำชั้นหนึ่งอยู่นะครับทุกคนแล้ว
อ่าแต่อีคิวเขาไปชั้นสองแล้วครับเลบอน
โหกลางจังบอลขึ้นถึงชั้นหนึ่งเหรอ
โอ้โหเลบอนครับเขาไปชั้นสองอ้าวเขาเสร็จแล้วครับเลบอนต่อด้วยสคิวครับโอ
<laughs> ห้วานเจี๊ยบฮะหวานเจี๊ยบ
เลบอนครับอ้าวเลบอนเสร็จแล้วครับอ่าแล้วครับสคิวครับยังมีคอกให้แก้ตัว
งานงอกแล้ว
โอ้ยจำสูตรไม่ได้อ่ะครับทุกคน
ครับ เพิ่งเล่นเป็นวันนี้ครับโอ้โหลืมไปว่าเลบอนเพิ่งเล่นเป็นวันนี้ครับกฎกติกาใหม่ครับวางรูบิคครับวางรูบิคครับเริ่มที่คอกเริ่มที่คอกอ่าโอเคครับเริ่มที่คอกครับ
ฮะ ทำไมอ่ะ
โอเคครับให้เริ่มข้ามไปเพราะว่าเลบอนเขาเพิ่งหัดสกิลวันนี้ครับเขาเสียเปรียบอย่างใหญ่หลวงครับ
เราจะไม่เล่น
มา
skill เหรอ
มาวัดกันที่คอกครับโอเคมาดูกันครับไอคิวเหมือนจะเสร็จแล้วด้านหนึ่งครับเลบอนคุณไม่ปั่นนะคุณมีสมาธิมากครับคุณไม่ปั่นครับวันนี้อ่าวีคิวครับถึงไหน
เหมือน
โห
บอกเลยครับ
จะปั่น
ล็อกอัพอุ้ยปุ่มมันค้างอ่ะ
เออมันมันก็ต้องเป็นธรรมดา
เหมือนจะปั่นไม่ลงครับวันนี้เขากากเกินครับ
โอ้โหคือไม่ต้องปั่นก็ได้เหรอ
อืม
อุ้ยปุ่มค้างซวยแล้ว
อ๋อยิ่งไม่ปั่นแสดงว่าคืออ๋อไม่ไม่ไม่ต้องปั่นใช่ไหม
อ๋อผมเสร็จแล้วนี่น่ะลืม
เสร็จแล้วทำ skill ต่อเลยครับ
<laughs>
อ่าเลบอนครับสู้ๆครับ
พี่เป็นกำลังใจให้นะเลบอน <laughs>
อ่าครับเสร็จครับอ่า skill เหมือนกันครับตอนนี้ โอเคครับตรวจสอบลูกของตัวเองครับ
โอเคครับ
ก็อ่อนเจี๊ยบครับเหมือนจะปั่นไม่ลงครับวันนี้เขากากเกินครับ
มันก็ต้องเป็นธรรมดา
ยังอยู่ดีครับไม่มีอะไรพลาด
โอเคครับเลบอนก็
ไก่โต้งเราล้างแค้นให้แล้วนะ <laughs> เฮ้ยตอนนี้ยังไงวะ
ฆ่าฉันฆ่าฉันได้ตาย
ทำให้เสร็จครับเลบอน
<laughs>
โอเคครับก็แพ้ไปแค่ลูกเดียวครับ
ใช่
คือถ้าไม่นับลูกที่เลบอนเล่นยังไม่เป็นเนี่ย
ก็ไม่ต่างกันมากประมาณสิบวิ
ก็สูสีนะเพราะคิวเฉือนไหมเพราะตอนที่ยังไม่จับยังไม่จับสคิวกับนาฬิกาใครเริ่มก่อนอ๋ออีคิวเริ่มก่อนอยู่ดี
เฉือนไหมก็เฉือนใช่ ใช่
อีคิวเริ่มจับสคิวก่อนใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ครับ
อ๋อมาเฉือนกันตรงพีระมิดใช่ไหม
อืม
โอเคครับเลบอนครับสู้ๆครับเพิ่งเล่นเป็นวันนี้ครับ
อืม เงี้
<laughs> จำสูตรไม่ได้เฮ้ยทุกคนเพิ่งเห็นทรงผมเลยทรงนี้ผมทรงแบบตั้งๆเหมือนอะไรอะ
เอ้าใช่ครับแน่นอนครับผมทรงแบบชาวร็อกครับทุกคน
<laughs> ไม่
อ่า
ทรงแบบทรงไก่อ่ะ
อ่าใช่ครับเพราะว่าแบบ
ส่งเหมือนไก่
ใช่
สไตล์แบบ
ทรงไก่
ทำอะไรไม่สุดครับแต่ได้หลายอย่าง
อ๋อ เรื่องยังไงวะทรงไก่
เป็ดอันนั้นเป็ดครับไม่ใช่ไก่
อันนั้น
เออ
โอ้โห
วัน วันนี้จะเสร็จไหมครับเนี่ยสคิวคุณจำสูตรได้ไหมเอาจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาดิวันนี้ ดูผมจะแนะนำให้ฟัง
เอา
เขาอยู่
ติด
เมื่อกี้เขาอยู่สู่จบผมอุตส่าห์แนะนำ
นี่สูตรจบครับสูตรจบ
<laughs> ไอ้น้อง เฮ้ย
โอเคครับผลการแข่งขันก็คือ อี คิว ชนะไปครับ
เอ
ก็คือรูบิกมีแม่เหล็ก แพ้รูบิกไม่มีแม่เหล็กไปนะครับแต่ว่าแพ้ไปไม่เยอะนะครับ
ใช่ไม่เยอะ
ก็เฉือนกันประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีเนาะ
ใช่
เพราะว่าถ้าถ้าผมไม่ต้องแก้สคริปต์วันนี้นะผมชนะแล้วทุกคน
อ๋ออย่างนั้นเหรอโอเคครับวันนี้ก็
โหโคตรง่าย อีคิวชนะไปฮะ
การแข่งขันก็ จบลงเพียงเท่านี้ครับผมวันนี้เป็นไงบ้างแข่งแบบนี้สนุกไหมครับ
ใช่ครับ สนุกมากครับ
อ่าเลบอนครับ
สนุกมากครับ
<laughs> สนุกมากเลยเสียงเบาโอเคเดี๋ยวจะมี อี พี ต่อๆไปให้แก้ตัวนะ
ใช่ครับ
สำหรับการแข่ง main cube ของเลบอนแล้วก็รูบิกไม่มีอะไรของ อี คิว ก็ อี คิว ชนะไปนะครับ
เย้
โอเคการแข่งขันก็ต้องกฎกติกาคืออะไรบอลรู้แพ้อะไรนะครับ
รู้แพ้รู้ชนะนะคะทุกคน
แล้วก็รู้อภัยด้วยนะ อืมอืมอืม <laughs>
เหมือนเขาไม่ค่อยอภัยโอเคครับก็ถ้าใครอยากให้มี อี พี ต่อๆไปหรืออยากให้ อี คิว กับเลบอน challenge หรือทำคลิปเกี่ยวกับรูบิกอะไรก็คอมเมนต์มาเนาะ
ใช่ครับ
มาถึงช่วงคำถามแล้วนะครับก็คือน้องบอลใช้สคิวรุ่นอะไรนะฮะ
อืม อืมใช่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 โอเคครับเพื่อนๆและใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
อ่าโอเคครับผม
กดแชร์
กด subscribe คนละหนึ่ง subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก อิคคิว
เลบอน
Family Fun สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย